อีกสองวันแรงแน่รอบนี้หย่อมความกดอากาศต่ำจ่อพัฒนาพายุหมุนเขตร้อนดึงมรสุมแรงร่องพาดหนักหลายพื้นที่พยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับทั้งวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วิทยพรลุงดาชัยทาง Facebook ประจำวันอาทิตย์ที่แปดมิถุนายนในช่วงเย็น ซึ่งนะครับก่อนหน้านี้ฝนบริเวณพื้นที่ประเทศไทยตกดีมากเลยนะครับหลายพื้นที่ก็บ่นว่าตอนไหนฝนจะหยุดบ้างแอดมินอยากซักเสื้อผ้าแล้วอยากไถนาอยากหว่านข้าวแล้วบางพื้นที่ก็น้ำท่วมข้าวเร่งระบายน้ำสูบน้ำออกจากข้าวกันจ้าระวันบางพื้นที่ก็ยังไม่ได้ไถไม่ได้หว่านรอยด้านของฝนหยุดตกหลังจากสิ้นเดือนมานะคะฝนหลายพื้นที่เริ่มมีการกระจายตัวลดลงอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนและคาดว่าในเดือนนี้ฝนน้อยนะคะรวมถึงในเดือนหน้าเพราะเป็นช่วงของสภาวะฝนทิ้งช่วงเนื่องจากอะไรจากในด้านของแนวร่องมรสุมได้ดีตัวขยับขึ้นไปปกคลุมทางตอนบนของประเทศไทยทางตอนบนแล้วในขณะนี้แต่ก็ยังคงพอมีสวิงตัวกลับมาบ้างในช่วงนี้เนื่องจากตั้งแต่สิบเอ็ดมิถุนายนจะเริ่มมีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงฝั่งตะวันออกของบริเวณพื้นที่เวียดนามหรือบริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนกลางอยู่ฝั่งตะวันตกของฟิลิปปินส์ ซึ่งหย่อมลูกนี้มีแนวโน้มที่จะดึงดูดอุณหภูมิของน้ำทะเลมาเลี้ยงตัวเองและคาดว่าอาจจะพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุดีเปรสชันและอาจจะพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุดีเปรสชันรวมถึงอาจจะพัฒนาตัวได้เป็นพายุโซนร้อนต่อไปนะครับ ถึงอย่างไรก็ตามโมเดลมีการเปลี่ยนแปลงได้อย่างไรก็ตามนะคะในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำหรือพายุลูกนี้จะไม่เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยไม่ต้องดูโมเดลนะครับในช่วงนี้โมเดลยังไม่ขึ้นโชว์คาดว่าใกล้วันในด้านของโมเดลอาจจะขึ้นโชว์ส่วนจะก่อตัวและจะพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุได้หรือไม่นั้นต้องติดตามกันต่อไปนะครับเพราะในช่วงระยะเวลาดังกล่าวเป็นช่วงของสภาวะของการทิ้งช่วงของฝนดังนั้นก็อาจจะมีฝนตกฟ้าคะนองลงมาได้บ้างเนื่องจากในด้านของการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำอยู่ฝั่งตะวันออกของประเทศไทยหรืออยู่บริเวณพื้นที่ทะเลจีนใต้ทางตอนกลางแน่นอนว่าอยู่ฝั่งเดียวกับบริเวณพื้นที่ซึ่งอยู่แนวต่ำนะครับดังนั้นแนวร่องมรสุมก็มีโอกาสที่จะดีดตัวกลับลงมาทำให้แนวร่องมรสุมพัดปกคลุมบริเวณพื้นที่ประเทศไทยดังนั้นนะครับก็จะโยงเข้าสู่แนวหย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่ฝั่งตะวันออกของประเทศไทยก็มีแนวโน้มที่บริเวณพื้นที่ประเทศไทยจะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นซึ่งคาดการณ์จะเริ่มจาก สิบ จนถึง สิบสาม มิถุนายนหลังจากนั้นแนวโน้มนะครับแนวโน้มจากการคาดการณ์ของโมเดลตั้งแต่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบสอง มิถุนายนและอาจจะสิ้นสุดในช่วงปลายเดือนนะครับหรือในช่วงเดือนหน้าซึ่งโมเดลก็สิ้นสุดแค่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนะครับ หลังจาก สิบสี่ มิถุนายนเป็นต้นไปมีแนวโน้มว่าในด้านของปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะลดลงอีกนะครับ เนื่องจากแนวร่องมรสุมจะดีดตัวขยับขึ้นไปปกคลุมเลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจากที่ปกคลุมบริเวณพื้นที่ฝั่งบนของประเทศไทยทางตอนบนบริเวณประเทศเมียนมาทางตอนบน สปป.ลาวทางตอนบนและเวียดนามทางตอนบนอาจจะขยับขึ้นไปอีกดังนั้นแนวร่องมรสุมขยับห่างออกจากประเทศไทยเรื่อยๆฝนฟ้าคะนองบริเวณพื้นที่ประเทศไทยก็จะค่อยๆลดลงตามลำดับดังนั้นมีโอกาสเสี่ยงที่จะเกิดสภาวะฝนทิ้งช่วงได้นะครับทิ้งช่วงไม่ได้แปลว่าไม่มีฝนตกฟ้าคะนองลงมาเลยแต่ในด้านของสภาวะฝนทิ้งช่วงก็ยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองลงมาตามปกตินะครับแต่ในบางพื้นที่ฝนอาจจะห่างไปเรื่อยๆหรือแม้แต่ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะลดลงอย่างชัดเจนจากที่เคยตกดีอาจจะตกลดลงซึ่งฝนทิ้งช่วงในที่นี้หมายถึงปริมาณฝนที่ตกจะไม่ถึงวันละหนึ่งมิลลิเมตรระยะเวลาติดต่อกันสิบห้าวันนะครับซึ่งเกิดในช่วงของฤดูฝนฝนทิ้งช่วงมักเกิดในช่วงเดือนนี้และเดือนหน้านะครับมิถุนายนและกรกฎาคมเนื่องจากร่องมรสุมและหย่อมความกดอากาศต่ำที่เกิดจากแนวร่องมรสุมพัดฝนเข้าไปสู่กลุ่มฝนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งที่เคยอยู่บริเวณพื้นที่ประเทศไทยจะเลื่อนขึ้นไปนะครับดังนั้นฝนจึงตกน้อยดังนั้นในช่วงนี้นะครับขอให้กักเก็บในด้านของน้ำกินน้ำใช้เพื่อการอุปโภคและบริโภคนะครับสำหรับชาวสวนชาวไร่เกษตรกรต้องกักเก็บน้ำเอาไว้แล้วนะครับในช่วงนี้เตรียมการรับมือเอาไว้แต่เนิ่นๆนะครับ เพราะในหลายพื้นที่ก็เริ่มแล้วนะครับในช่วงนี้ฟ้ามืดอ้อมไปอ้อมมาแต่ฝนไม่ยอมตกเหมือนจะตกถล่มทลายแต่ก็ไม่ตกมืดเมฆไหลหนีหมดเลยนะครับ เป็นกำลังใจให้ในทุกพื้นที่ เดี๋ยวมินจะพามาเช็คพิกัดและปักหมุดพื้นที่ฝนโดยจะเริ่มจาก สิบแปดนาฬิกาแปดมิถุนายนฝนในบริเวณพื้นที่น้ำโสม สองจุดสาม เชียงคาน หนึ่งจุดแปด เวียงจันทน์ หนึ่งจุดเจ็ด อุดรธานี สามจุดเจ็ด นากลาง สามจุดห้า บ้านนาคำ สองจุดสาม ชุมแพ หนึ่งจุดห้า ขอนแก่น สี่จุดเจ็ด บ้านไผ่ ห้า วิเชียรบุรี สองจุดเก้า นครสวรรค์ สามจุดสาม อุ้มผาง สองจุดหนึ่ง ทองผาภูมิ สี่จุดเจ็ด พระนครศรีอยุธยา สองจุดสอง กรุงเทพมหานคร สองจุดสาม เกาะสอง สี่จุดเจ็ด ตะกั่วป่า สี่จุดแปด ภูเก็ต สี่จุดเจ็ด ตรัง สามจุดหนึ่ง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเร็วเปลี่ยน กลุ่มฝนในบริเวณพื้นที่ เวียงจันทน์ หกจุดสาม น้ำโสม ห้าจุดหก สร้างคอม หก บ้านธาตุ หกจุดหนึ่ง อุดรธานี สาม นากลาง หนึ่งจุดสาม หล่มสัก สองจุดสอง เพชรบูรณ์ สี่จุดห้า หนองไผ่ ห้าจุดเจ็ด วิเชียรบุรี แปดจุดแปด นครสวรรค์ สามจุดสาม พิจิตร สิบเอ็ดจุดสอง พิษณุโลก เจ็ดจุดสอง นครไทย ห้าจุดสาม อุตรดิตถ์ หกจุดสี่ บ้านสวน สองจุดสาม วังชิ้น สี่จุดสี่ สวรรคโลก หก สุโขทัย เจ็ดจุดสี่ กำแพงเพชร เก้าจุดสอง บ้านคงวิไล สี่จุดสาม ลานสัก ห้าจุดเจ็ด อุทัยธานี หนึ่งจุดแปด เชียงใหม่ สี่จุดแปด เชียงดาว ห้าจุดเจ็ด ปาย เจ็ด แม่ฮ่องสอน หกจุด เจ็ด แม่แจ่ม สี่จุดสอง บ้านโฮ่งมะค่า สามจุดสอง ลี้ สี่จุดสอง ระยอง สองจุดสอง แกลง ห้าจุดแปด จันทบุรี เจ็ดจุดหนึ่ง ตราด หกจุดสอง ตะกั่วป่า ห้าจุดห้า ภูเก็ต หนึ่งจุดห้า เที่ยงคืนโมเดลเปลี่ยนกลุ่มฝนฟ้าคะนองในบริเวณพื้นที่ เชียงราย ห้าจุดหก ท่าขี้เหล็ก สองจุดหนึ่ง พาน สามจุดหก เชียงคำ เก้าจุดแปด พะเยา สามจุดแปด ปัว เก้าจุดแปด เทศบาลเมืองน่าน เก้าจุดหก งาว หกจุดสอง สอง แปดจุดหก แพร่ เก้าจุดหนึ่ง บ้านโอย สี่ บ้านสวน ห้าจุดหก อุตรดิตถ์ สี่จุดหนึ่ง เชียงคาน เจ็ดจุดห้า ภูเรือ หนึ่ง เชียงราย ห้าจุดเจ็ด น้ำสม เจ็ดจุดสอง เวียงจันทร์ เจ็ดจุดสอง สร้างคอม หกจุดห้า อุดรธานี สามจุดสอง นากลาง เจ็ดจุดสี่ บ้านนาคำ หกจุดสี่ ชุมแพ หนึ่งจุดเก้า ขอนแก่น สองจุดสาม บ้านไผ่ สี่จุดหนึ่ง บ้านดงสวรรค์ สี่จุดสี่ บ้านท่า สี่จุดสอง นาว่า สี่จุดหก สกลนคร ห้าจุดหก ท่าแขก ห้าจุดสาม บ้านท่า สองจุดห้า กุชินาราย สองจุดหก ยโสธร ห้าจุดแปด พยัคฆภูมิพิสัย สิบเอ็ด ปราจีนบุรี เก้าจุดสี่ ฉะเชิงเทรา สิบจุดสี่ ระยอง ห้าจุดหก แกลง เจ็ดจุดแปด จันทบุรี แปดจุดแปด ตราด เจ็ด สามนาฬิกามาเร็วเปลี่ยนกลุ่มฝนในบริเวณพื้นที่ สร้างคอม สอง พรเจริญ เก้าจุดเจ็ด สกลนคร สองจุดห้า อุดรธานี สามจุดหนึ่ง ร้อยเอ็ด สี่จุดเจ็ด บุรีรัมย์ สาม ระยอง สาม แกลง ห้าจุดห้า จันทบุรี หกจุดหก ตราด แปดจุดเจ็ด หลังจากนั้นยังคงมีฝนแต่ปริมาณและการกระจายตัวของฝนลดลงบ้าง ต่อไปนี้จะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ แปดถึงเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาคเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ตกหนักบางแห่งบริเวณแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน อุตรดิตถ์ ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศา และสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ตกหนักบางแห่งบริเวณเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ และมุกดาหาร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ตกหนักบางแห่งบริเวณกาญจนบุรีและราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง กรุงเทพมหานครปริมณฑลฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศา สูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกรวมทั้งชายฝั่ง ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ตกหนักบางแห่ง บริเวณนครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศา สูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนร้อยละ หกสิบ ตกหนักบางแห่งบริเวณชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละ แปดสิบ ตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศา สูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า สาม เมตร ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ